เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม Star Zea Channal วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Monster Hunter Freedom Unite กันเป็น part ที่ สี่ แล้วนั่นเองนะ โอเค ไปครับ part นี้แล้วก็จะไปสู้บอสกันเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าผมจะเปลี่ยนสายหน่อยแล้วกันนะ คือผมเล่น Long Sword ไปแต่ part ที่แล้วแล้ว ผมอยากจะเป็นสายเป็น อ่าสายอื่นหน่อย นี่ผมไปหาของมาเตรียม craft อาวุธแล้วนะครับ ซึ่งผมจะเล่นเป็นสาย Great Sword นั่นเอง ถ้าถามว่า Great Sword กับ Long Sword ต่างกันยังไง Great Sword เนี่ยมันจะเน้นที่อ่า เวลาเราโจมตีรอบหนึ่งอ่ะเวลาเราตีรอบหนึ่งมันจะโคตรแรงเลยเว้ยแบบสับทีเนี่ยเข้าสองสามร้อยเลย แต่ถ้าเทียบกับอ่าพวกไอเนี่ย Long Sword เนี่ยมันจะเบากว่า แต่ว่ามันจะแลกมาด้วยความพลิ้วแล้วก็ความโจมตีที่สูงกว่า เออ นี่ครับผมจะเล่นแบบนี้เลยครับ Dread Stripe ปะ ดาบที่ <coughs> ดูหน้าตาก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นก้ามปู ดาบก้ามปู ดาบที่แบบได้ชิ้นส่วนมาจากปูมาดูกันว่าใช้อะไรในการ craft บ้าง ปุ๊บ อันแรกครับใช้เป็นกระดองหรือเกล็ดของไอ้ปูนะครับนะ ปูอยู่เกาะไออยู่โซน forest เนี่ยโซนป่า แล้วก็ brass bone นี่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะหาจาก อ่า ไอ้แมมมอสนะ Sharp Claw อันนี้ก็ได้จากตัวนั่นด้วยแหละตัวปู แล้วก็ Black Pearl ก็เก็บไข่มุกตามชายหาดในโซน forest นั่นแหละ โอเคครับเรา craft มันดีกว่า นี่ damage ครับหกร้อยยี่สิบ สี่นะครับ แล้วก็บวก defense สี่ด้วยจัดเลย ความทนทนก็ยังเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะ ดูหน้าตาสิ โคตรเท่ โอเค เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนแล้วกัน เตรียมของครับ เตรียมสู้บอสใน part นี้นั่นเอง อ่าเดี๋ยวผมเตรียม item แป๊บหนึ่ง เอานี้ไปด้วยแล้วก็ เราก็จะเอา power seed กับ armor seed ไปอย่างละสองอันแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวผมขอดูกันนะ ว่าผมมี Ivy ไหมวะ Ivy นะครับ ถ้าเรา Ivy มาครับกับ Spider Web นะครับ เราจะได้เป็น Net ใช่ เราจะครับเป็น net โอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราเอาไอ้ Trap ทู หรือไอ้เนี่ย Trap ทู นี่แหละ มาคาดรวมกับเน็ตเราจะได้ Pitfall Trap หรือกับดักหลุมพรางนั่นเอง ขอครับกับดักหลุมพรางแป๊บนึงนะเผื่อได้ใช้เพราะว่า บอสตัวนี้น่าจะโหดอยู่นะ แต่ผมก็จำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แล้วก็ Tank Bomb ด้วยสักสามลูก แล้วก็กินมื้อเช้ากันก่อนไปสู้นะ มาดูสิเสียงดวงกันแล้วว่าเราจะได้ debuff เลยได้ buff อันนี้มาแล้วก็ Snowy Rice กับอ่าไอ้นั่น Spicy Sausage เป็นไง ได้ buff เปล่า ได้ buff ครับ buff defense โอเค ถือว่าดี buff defense เนี่ยมันจะเหมือนกับเรากิน armor defense นั่นแหละ เออ ยา armor seed อะคล้ายๆกัน มา บอสที่เราต้องสู้คือบอสตัวไหนวะ นี่ไงนี่ Kut-Ku น่าจะอ่านชื่อประมาณนี้นะ เป็นบอสสองดาวนะบายกัน ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นภาคนี้เท่าภาคนี้เท่าไหร่นะ ก็เนี่ยบอสมันอยู่โซนนั้นนะมันมีของแถมให้อยู่วะนึกว่าจะไม่มีซะแล้วเดี๋ยวเก็บ item แล้วก็บอสน่าอยู่โซนหกป่ะเมื่อกี้ ถือ เดี๋ยวเรากินกับข้าวกันก่อนนะ เตรียมบวก โอเค เราปีนตรงนี้ขึ้นไปน่าจะนานวะ ปีนตรงนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นที่ที่ปีนโคตรนาน ดู stamina ดิ ถ้ากดอ่านจะปีนเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างกิน stamina เลย โห ดูดิ รถเป็นข้อ โอ้โห โอ้โห ปล่อยให้มันรีแป๊บหนึ่งนะ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว เออ ถึงแล้ว ไปครับ ไปโซนห้า แล้วก็ลงถ้ำทางนี้เพื่อที่ไปโซนหกโอ้โห มัน มัน มันกินพ่นอะไร ผมไม่แน่ใจนะว่ามันกินพ่นไฟหรือเปล่า อันนี้คือผมลืม ลืมกิน power seed อีกแล้ว ฮ่า ไปกลับมาอีกรอบ เอ้า โอ้โห ถือว่าแรงนะ เพราะว่าเรามีทั้งบัฟ บัฟป้องกันแล้วก็ เอาปลาเบ้าเท่านั้น คราวนี้น่าจะโดนแล้ว เอ้ย เยี่ยมไปเลย <laughs> คือถ้าเราปาเบ้าบ่อยขนาดนี้เว้ยจะมีข้อเสียอยู่นะ แบบเวลาเราจะตามหามันเราจะไม่ค่อยเจอมัน เดี๋ยวผมขอตั้ง peaceful tab แป๊บนึง โอเค รอนมาทางนี้ ตอนมันบินเว้ยเราจะไม่เห็นมันในแมปเราต้องเดาเอามันจะไปโซนไหน มารอบอสเดินมาแป๊บนึง อันนี้มันพ่นไฟใช่ไหมไม่เป็นไฟแหละ ไม่ใช่อย่างอื่น ไม่ยอมเดินมาสักทีวะ แล้วมันก็พ่นอะไรอยู่ไม่รู้เลยนะมาเดินมาเดินมาเออมา ชาร์จครับ ชาร์จชาร์จ ชาร์จ แล้วก็กด skill สับไปโอ้โห ผมลืมไปว่า ภาคนี้มันกดแบบภาค Portable Third ไม่ได้ มันจะลงมาสับไป สับไม่เข้า โอ้โห คือภาค Portable Third เว้ยเราจะกดสามเหลี่ยมสองรอบได้เว้ยแล้วมันจะเป็นการตบดาบแทนเว้ย แต่ภาคนี้มันทำไม่ได้ผมลืม ผมลืมเตรียมยามาว่าให้มาให้ยาเรามาแค่สามขวดเอง พอไหมเนาะ เรายิ่งตีไม่ค่อยเข้าอยู่ อืมสับหัวไปครับ โอ้ย คือผมจะตั้งใจกิ้งออกทางซ้ายนะเว้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันกิ้งออกด้านหน้าเฉยเลย อืมตบหัวไป เอาเฮ้ยโดนเลย มันก็แรงนะบอสตัวนี้ทำไปเล่นไป แรงกว่าสามตัวที่แล้วมากเลย หลบหลบระเบิดหลบระเบิดทีมตัวเองด้วยนะ สับหน้ามันอีกรอบมันก็เหวี่ยงดาบแบบสามร้อยหกสิบองศา ผมขอลองใช้ Sonic Bomb หน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้ยมันพ่นไฟ เอ้ามาโดนเฉยเลย ย้ายโซนก่อนย้ายโซนก่อนผมลืมเอายามานึกไม่นึกว่าบอสจะไอ้นี่ขนาดนี้ เอาไปแล้วสวยแล้วไงเราต้องดูเงามันว่ามันจะไปทางไหน มันไปทางนี้น่าเป็นโซนหนึ่งปะ ผมปาไอ้นั่นไม่โดนอ่ะถ้าเราปาโดนเราจะเห็นเว้ยว่ามันมันเป็นไปทางไหนผมปาไอ้เพนบอลไม่โดนสองลูกเลย เอาไม่ใช่มันไปโซนสี่ อันนี้น่าจะเป็น skill จากเกาะใช่ป่ะ น่าจะใช่ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะ ไอ้นั่นลิงลิงธรรมดา มันจะมีอีกตัวหนึ่งเว้ยที่มันเป็นลิงบอสเว้ย เออ ไหนวะ ไหนวะเห็นบอกมาโซนสี่ไหมเหรอ เฮ้ยโดนเกียร์เฮ้ย เฮ้ยไปโซนสี่โซนเจ็ดกันแน่วะ อืม โอ้ยโดนเกียร์ ไม่เห็นมีเลย ผมว่าน่าไปโซนเจ็ดมากกว่า ไม่มี แล้วบอสไปไหนวะ อะไรบอสหาย เอ้า มันกลับมาที่เดิมเฉยเลยอะไรวะ มันบินขึ้นแล้วก็ลงมาที่เดิม วอตทำไปทำไม เตรียมสับหัวมาครับ อืม สับไม่โดนหัวด้วย นี่เต็มหัวช็อตนี้ มา ไหนเซียนจะทำอะไร พ่นไฟใช่ไหม เอาว่าว เออ นี่ไง ผมบอกแล้ว Great Sword มันแรง ผมบอกแล้วครับ Great Sword มันของแรง สับทีนี่เข้าร้อยสองร้อยอ่ะบอกเลย แล้วดาบเราเป็นดาบกล้ามปูด้วย นี่ครับ Kut-Ku Scale ไอผมยังไม่ได้ใช้แท็บของเกมเลยวะที่เกมมันแถมมาให้ ไม่ช่างมันเถอะ <laughs> ผมว่านะ เดี๋ยว part หน้าผมน่าจะได้ครับเกาะตัวนี้มาใส่ ผมจะไปฟาร์มนอกรอบแหละอืมถ้าเกาะมันดีนะ ผมจะครับเกาะตัวนี้มาใส่เลยเว้ย เป็นไง ผมบอกแล้ว Great Sword เนี่ยมันของดี สับทีเข้าสองสามพัน ยิ่งถ้าสับหัวนะครับ ผมบอกเลยโคตรแรง เนี่ยชาร์จ ถ้าเราชาร์จนานไว้ยิ่งแรง ชาร์จนานๆไว้แล้วสับเข้าหัวผมบอกเลย ทีเดียวผมว่าไปเกิดใหม่อะบอสเนี่ย ถ้าเป็นบอสตัวบาง ไปรับของ quest กัน Flame Sac แล้วก็ เอส เอ็ม Monster Bone Kut-Ku Scale อันนี้ปีกมัน อันนี้เกตมัน โอ้โหได้ยังเยอะเลย แมวเราเก็บอะไรเนี่ย Sunset Herb เก็บมาจากไหนวะ ดูหน่อยสิว่าเกาะมันดีขนาดไหน โหขึ้นอาชีพมันเต็มเลย ขอดูเกาะมันหน่อย เร็ว ไม่มีเหรอวะ อืม Base Master มันไม่มีแฮะ หนูมันว่าจะไม่มีเกาะของตัวนี้นะ โอเค งั้นก็ part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ บ๊ายบาย